ร้านภูชาคาเฟ่ร้านดังในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ชี้แจงผ่านเพจทางร้าน โดยการปิดกิจการถาวร ทั้งนี้ทางร้านได้ติดป้ายไวนิลเผยเหตุผลที่ทำให้ต้องปิดร้านลงด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้านภูชาคาเฟ่เพิ่งแจ้งกับทางลูกค้าว่าทางร้านอยู่ในขนาดปรับปรุงพื้นที่ และพร้อมจะให้บริการอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ แต่ล่าสุดก็มีการประกาศปิดกิจการไปถาวรแล้ว สำหรับข้อความสุดท้ายที่ทางร้านภูชาคาเฟ่ได้โพสต์ภาพพร้อมแจ้งข่าวกับลูกค้าว่า ประกาศเลิกกิจการถาวร ขอขอบคุณลูกค้าที่รักทุกท่าน รักจากภูชาคาเฟ่ ทั้งนี้ป้ายไวนิลหน้าร้านที่ทางร้านภูชาคาเฟ่ได้ประกาศติดไว้นั้น มีข้อความดังต่อไปนี้ ประกาศเลิกกิจการถาวร ด้วยวิธีการคิดเก็บภาษีโรงเรือนของพวกคุณ ประเมินว่าร้านนี้คือภัตตาคาร กูถามมึงหน่อยเถอะ มึงเอาเซเลบัมส่วนไหนมาคิด กูขายแค่น้ำกับขนมราคาหลักสิบ อย่างนี้นะถือเป็นภัตตาคารร้านหรูดูดี เพราะกูมีรสนิยม สิทธิ์ของกูที่จะแต่งร้านให้สวยเป็นหน้าเป็นตาให้บ้านเกิดของกู มาเรียกเก็บภาษีแบบนี้ กะหรี่ยังมีรายได้ดีกว่าร้านกูเลย เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาอยู่บ้านเกิดแล้ว หนึ่ง กูเหมือนหมาตัวหนึ่งที่ต้องมาเฝ้าบ้านให้คนไม่มีสัจจะ สอง กูต้องหาเงินมาจ่ายให้พวกมึงแบบไม่มีเหตุผล กูขอนอนถ่างขาอ้าให้แอร์เป่ากระโปกเล่นที่บ้านดีกว่า สรุปกูไม่ขายแล้ว และมึงก็ไปเก็บภาษีโรงเรือนกับเจ้าของที่ดินเขาละกัน จบนะ จากหมาเฝ้าบ้าน